อยากได้บ้าน 50,000 ถึง 60,000 บาทต่อเดือน ในนิชดาธานีมีไหม ครอบครัวเล็กมีแค่ 3-4 คนพ่อแม่ลูกก็ต้องการบ้านประมาณ 3 ห้องนอนก็พอ หรือบางคนมีบ้านหลักอยู่แล้ว มาอยู่นิชดาธานี เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เพราะว่าลูกจะได้ไม่ต้องตื่นเช้า แล้วก็ไม่อยากเดินทางไกล เสาร์อาทิตย์ก็ไปที่บ้านหลัก หรือบางคนก็ไม่อยากที่จะต้องดูแลมาก บ้านหลังเล็กๆ ช่วยกันดูแลดีกว่า ครูก็เลยรวบรวมบ้านทุกหลังในนิชดาธานีที่ให้เช่าอยู่ที่ 50,000 ถึง 60,000 บาทต่อเดือน มาให้ทุกคนได้ดู สิ่งที่นำมาให้ดูเป็นภาพจริง ไม่มีการแต่งภาพ ดูให้ชอบ ดูให้ถูกกับครอบครัวของเรา แล้วถ้าชอบจริงๆ ก็ค่อยนัดดูบ้าน เพราะครูรู้ว่าเวลาของทุกคนมีค่า หลังแรกอยู่ในนิชดาซันชายซึ่งเป็นโครงการของ MFC เป็นบ้านให้เช่า 2 ชั้น มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ อยู่ใกล้ๆสระว่ายน้ำส่วนกลาง 94 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 290 ตารางเมตร หลังที่ 2 อยู่ที่โครงการนิชดาซันชายนะคะ เป็นของโครงการ MFC เหมือนกัน เป็นบ้าน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็มีสวนสวยๆอยู่รอบๆบ้าน หลังนี้ให้เช่าอยู่ที่ 60,000 บาทต่อเดือน ทีนี้บางคนเนี่ยเคยมาดูบ้านของโครงการ MFC แล้วก็บอกเฮ้ยบางทีบ้านมันดูเก่าไหมแต่ไม่ต้องกังวลคือ MFC เนี่ยเขาดูแลผู้เช่าค่อนข้างดี เนื่องจากว่ามีสถานทูตมีหลายๆ ผู้เช่าจากสถานทูตมาเช่าเขาก็ดูแลเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นมาตรฐานเขาจะมีอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่จะเช่าเขาจะทาสีให้ใหม่ ตรงไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะเขาจะจัดการซ่อมแซมให้เรียบร้อยล้างแอร์ให้เรียบร้อยก่อน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเข้าอยู่นะคะ บ้านจะพร้อมเข้าอยู่ทันที หลังที่ 3 อยู่ในนิชดาวิลล่า วิลล่าเนี่ยเป็นโครงการที่ถนนกว้าง และเวลาเข้าก็วนออกได้เลย ไม่ต้องถอยเข้าถอยออก วิลล่ามีทั้งหมด 33 หลัง แล้วก็ตอนนี้ผู้เช่าเต็มหมดเลย มีหลังเดียวเท่านั้นในนิชดาวิลล่า เจ้าของจะ renovate บ้านให้ก่อนเข้าอยู่ ค่าเช่าอยู่ที่ 55,000 บาทต่อเดือน หลังที่ 4 อยู่ที่นิชดาการัน เป็นบ้าน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ มีสวนมีที่จอดรถแยกออกมา ค่าเช่าอยู่ที่ประมาณ 65,000 ต่อเดือนนะคะ ถ้ามีบ้านสวยๆว่างครูแวนด้าจะอัปเดตให้ตลอด ใครที่อยากติดตามบ้าน สามารถติดตามครูแวนด้าได้ที่ Facebook Page ครูแวนด้าที่ Line @vanda @vanda ที่ TikTok ติดตามภายใน 15 วินาทีนะ รู้หมดบ้านหลังไหนในนิชดาธานีว่างหรือว่าขาย TikTok ครูแวนด้าอย่าลืมติดตามนะคะ จะได้รู้ว่าบ้านหลังไหนขายบ้านหลังไหนเช่า ตอนนี้ขายกี่หลังตอนนี้เช่ากี่หลังรู้ทันที และรู้ก่อนใครค่ะ สวัสดีค่ะ